โดนไก่ หายตัว โดนไก่แน่นอน โดนไก่ โดนไก่รอบ เป็น เดี๋ยวฉันไม่โหลด อมตะคอ อมตะคอ ไอ้เก่งเนี่ย โดนไอ้เก่งเนี่ย โดนไอ้เก่งเนี่ย โดนไอ้เกตูดเนี่ย โดนไอ้เกเนี่ย หวายโง่ โดนไอ้เกตูดเนี่ย รีโดเนทแม่ง เอ้า ใครที่ดูคลิปนี้แล้วมึงเป็นไก่ เกย์ของแค่นี้ เอ้ยแล้วคนที่ทำคลิปนี้เป็นเกย์เหรอ ไม่หรอกมั้งคนที่ดูเป็นไก่